สวัสดีค่ะหยกนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งใน LINE ของไปรษณีย์ไทยที่หยกคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลย นั่นก็คือ เราสามารถใส่เลข tracking number เข้าไปได้ในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ มันจะบอกให้ได้ว่าสถานะพัสดุของเราถึงไหนแล้ว อย่างเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Thailand Post นะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์เลข tracking number เข้าไปเลย เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าสถานะพัสดุอันนั้นน่ะมันถึงไหนแล้ว ซึ่งหยกคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยเวลาที่เราแบบส่งของให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆพอส่งเสร็จจากไปรษณีย์ปุ๊บเรามาพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นบอกอัตโนมัติ คืออย่างในกรณีนี้เนี่ยมันทำเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าเออส่งเสร็จแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเพิ่งส่งมันก็จะบอกว่าต้องการติดตามพัสดุนี้ไหมนะคะ แล้วมันก็จะอัปเดตเราเรื่อยๆ ซึ่งหยกคิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มาก แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ส่งของผ่านทางไปรษณีย์ไทยเนี่ย เขามีโปรโมชั่น EMS อยู่นะ ก็ไปใช้บริการกันได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าส่งวันอาทิตย์ช่วงครึ่งเช้าเนี่ย เขาก็จะลดราคาให้เป็นพิเศษ จากที่ถามมาเนี่ย คิดว่ามีโปรโมชั่นนี้ถึงช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ส่งของอย่างหยกเนี่ย ก็คือเตรียมเก็บไว้เหมือนกัน แล้วก็เอาไปส่งช่วงวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเปิดครึ่งวัน ถ้าใครเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ